สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pktt Family นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ Pop It ไม่ใช่ทำสิ มารีวิว Pop It นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ทำเนี่ย คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ ก็
มันเป็นของเลโก
นี่เลยอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วในช่องใน
้
TikTok นะคะ นี่เลย อันนี้เลยนะ TikTok เรา นี่ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลย นี่นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำกัน ทำง่ายมากๆ แค่มีเลโก้นะคะกับกระดาษ คือมันอาจจะแบบใครไปลองทำมัน คือสามารถไป search ใน YouTube ก็ได้นะ มันก็มีสอนเหมือนกันนะ แบบนี้ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจก็รอเรา เดี๋ยวเราสอนให้ สนุกมากค่ะ คือแบบแทน pop it ของจริงก็ได้ หรือว่าใครแบบมีของจริงก็เล่นของจริงก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนอีกสัก2คลิปมั้ง หรือว่าคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลงคลิป pop it ของจริงกัน เพราะว่าเราสั่งไปแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่มานะ เดี๋ยวเราจะสั่งตอนที่ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ตอนที่มันมานะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจิ้มลงไปให้หมดกัน อันนี้สามารถทำแล้วแต่ได้เลยนะ ว่าเราจะทำกี่อัน โอเค แล้วเราก็จะเอา pop it เราจะเอาเป็น Lego brick สีแดงอันนี้มานะ แล้วก็หยอดลงไป ถ้าได้ช่องไหนเนี่ย เราก็จะไว้ช่องนั้นแทนลูกแก้ว ช่องนี้ กดลงไป โอเค ตอนนี้เราลืมไปแล้วนะว่ามันอยู่อันไหนบ้าง มา โอ้โห อันนี้เลย เจออันนี้เลย แล้วเราก็ลองเล่นต่อกัน สนุกมาก อันนี้แทน pop it ของจริงได้เลยนะ คือแบบอันเนี้ย แล้วก็อันที่เราใส่สีแดงเข้าไปมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็กดกลับมา แล้วเราก็ดึงอันนี้ออก นี่ เดี๋ยวเราเล่นอีกทีนึงนะ นี่อันกลางเลยชัดมาก โอเค เริ่ม นี่ อันนี้ใช่ไหม ใช่ อันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นบนพื้นดีกว่ามันจะได้ง่าย โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นบนพื้นกันนี่ ได้นี่ ได้นี่ โอเค ใส่เข้าไป พี่กลับ แต่นี้ก็แล้วกัน 3 4 5 อันนี้ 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 7 8 9 นี่ วิธีทำเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสอนนะ ถ้าว่ามีคนกดไลค์ถึง10ไลค์ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาให้เราทำนะ เอาอันเดิม <laughs> โอเค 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 ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า Hi วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้ Pop It กันนะ อันนี้เราทำเองเลยนะ ง่ายมากๆเลย ถ้าใครอยากให้เราทำเนี่ย ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะ และเดี๋ยวเราจะไปทำให้ในช่อง Pktt Family ใน YouTube นะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ เดี๋ยวคราว นี้สนุกมากๆเลย เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองใช้เลโก้สีแดงอันนี้นะ มายันไว้ข้างหลัง เพื่อจะได้ทำเป็น ลูกแก้วกันนะ 1 2 3 4 อันที่ 4 5 6 7 8 ลองอีกทีนึง โอ้ 1 2 3 4 5 อันที่ 5 เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็คือ Pop It ของเรานะคะ ที่เราจะทำรอของ Pop It ของจริงมานะคะ ก็อาจจะมาสักจันนี้มั้ง เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนะคะ ถ้ามันมาถึงแล้ว ก็ระหว่างนี้เราก็จะเล่นอันนี้ไปก่อน ก็สนุกเหมือนกันนะคะ ก็ไปดูได้ในหาดูแบบ search ว่าแบบ how to make pop it from Lego ใน YouTube ก็มีเหมือนกันนะคะ คือแบบสนุกมากๆเลย แล้วก็แบบเล่นง่ายด้วยนะคะ นี่ กด แต่ว่าอันนี้คือแบบเราทำตั้งหลายทีกว่ามันจะได้นะ เพราะฉะนั้นดูวิดีโอเถอะนี่ง่ายๆ ก็ไปดูวิดีโอนะคะ เพียงแค่คุณต้องมีเลโก้ที่เยอะพอสมควร แล้วก็เป็น ตัวข้างในเนี่ยค่ะ เป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษแข็งอันนี้เราใช้เป็นสีเขียวนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนเจอกันค่ะ บ๊ายบาย